เราก็กดอะไรต่อ
ไม่ต้องมาหากูนะกูที่
ยิงว่าไหนก่อนกูเลยเตรียมไปช่วยมึง แต่ตรงนี้มันขึ้นยากมากเลยไวบอลกูบอกให้
แล้วก็ เอาตังค์ เออ
สวยก๊อตสวย ไว้สวย อึบไว้อึบไว้บอกมันว่าใจเย็นกูกำลังไป เออสวย
เราต้องแคปอะไรให้เขาปะ
เฮ้ยเฮียหมดตี้เกินไปเปล่า
ไปแล้ว
เฮ้ย เชี่ยอะไรวะ
กูวิ่งไปชุบให้
ที่มาข้ามไม่ได้
มาแดงล้ม
สวยบ้านบ้านแดงล้ม
เล่นขวาให้กูเห็นแล้วตัวนึง
เน็ตมา
นะเออ
ผมเข้าโบสถ์มา
ได้ตัวนึงตัวฝั่งนี้
เอา ตัวสุดท้ายแล้วปะ
เจ็บเจ็บมากฮัลโหล
เฮ้ยเหี้ย
ตรงนี้ก็หน่อยตู้ตู้ เออเจอลูกซองเพื่อนกูเมื่อไหร่ไอ้สัตว์
มึงแกะระเบิดว่ะเพื่อน
อืม
เออ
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 แน่
เออเออเออ
เอา เออ
มาแล้ววะเขาอยากแก้
เออ
เออ บายว่ะร้านวันว่ะ
ไอ้เหี้ยปราสาทหินพี่ไม้
โอ้
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบวิ่งอยู่
ฝ่ามือมันก็มีฟัน
ตาย
เออเออ เออว่ะยิงว่ะ ปืนเขาเก็บปืน ขวากำแพง
เฮ้ยโดนยิงแล้วไอ้ตีรถอะ แช่แช่
เฮ้ยก๊อต แหลกว่ะ ไม่เลยก๊อต
โอ้โหสามตัว
เนี่ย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  ก็ลองก่อน เชื่อแง้วทำไมกูแหลกจัดเลย สวยก๊อต
เสือกันยายเสือกันยาย
สวย ขวาอีก สูงสวย
โดนตีเสือกยิง
สวย นอนแดกยา
เข้าวงบีบนี่ไอ้สัตว์ อืม เอ็ม เอช
พิงเดวิล เฮ้ยเอาว่ะ อุ้ยน็อกแม่งซัดเลย
อ๋อวิ่งสี่
สอง สองเลยเหรอวะ
น่าจะสาม
สวย เสาหลักเสาหลักแฟดโอ้โหเสาหลักแฟด เท่ไงล่ะมึงเจอเสาหลักแฟดกู
เยี่ยงลง
แม่
ไอ้ที่หนึ่งสามไม่ได้กูว่ะหนึ่งสามว่ะ ก็จะดิน เน็ต โอ้โห
ดูดีที่สุดละ กูเชื่อได้ว่ามันจะน็อกในไม่ช้านี้ พงเตรียมตัวเลย แต่ standby ไว้
ดาว
อยู่ในบ้านกูอยู่ในบ้านกูตัวหนึ่งอยู่ในบ้านกูตัวหนึ่ง
ไม่ช่วยเจ็ดได้ช่วยเจ็ดได้แล้วช่วยเจ็ดได้แล้ว
เหลือตัวเดียว
ก๊อตก๊อตอยู่ในบ้านกูอยู่ในบ้านกู อยู่บนบ้านเลยชั้นสอง
เสียงตีอะไรวะเจ็ด
นี่นี่เสียงตีนบ้านกูมัน
มาในบอล
ใจเย็นใจเย็น
ดาว
สวย
ยังดาว
ยังดาวอยู่เหรอ
ไม่ใช่เว้ย
ใต้บ้านในซัน
ช้ากู ตาย มีหมดเลยวะ
เฮ้ยไอ้ซันจอดได้ซันบ้านเนี้ย
เอ้าไอ้บอล
ไอ้เหี้ยรถใครเนี่ย
เออแล้วใครเนี่ย
ดาวตันดาวตัน นี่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 ตันตันมันจะปั๊มกูขวามือขวามือมึง
เอาหนึ่งบอล เฮ้ย
ดาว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 
ฝากขึ้นมาดีคนให้
กูจะตายแล้วกูจะตายแล้ว
ล้ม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 กลับไปกลับไป
กลับแล้วกลับแล้วกลับแล้ว
กูโดนตัวไกลยิงซันกูโดนตัวไกลยิง
วิ่งเข้าบ้านแล้วตอนนี้
ตาย
ตัวไกลตายเพื่อน
ครับ
ดูเลือดกูซันดู
ไม่เสียงอยู่หน้าเลย
แฟดให้
โล
ใจเย็นๆกูมาแล้วกูมาแล้ว
เดิน หน้ากู ลงเนิน ดาว
มีมีมีมันชบเพื่อนมันชบเพื่อนเห็นแล้วเห็นแล้ว
ลองซ้ายต้นไม้นะเว้ยก๊อต โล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 
เดินเดินเดินอยู่
ล็อกละ
ตาย
สวย
อีกตัวนึงทนายเคาะจากไกลๆ
ไปไหนวะ
ไปซ้าย
มีเกาะป่ะแปะแปะกูแปะกูมีเกาะป่ะทัน
แตกมัน
เห็นแล้วเห็นแล้วสองร้อยสองร้อยยิงฟรียิงฟรียิงฟรียิงก่อนยิงก่อนสองร้อย
คนที่ก่อสร้างเว้ย
ตายกู ตาย
อ้าวเหี้ยร้านเลยสัตว์ <laughs> โทษว่ะ
สวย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 แล้วสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว
ไอ้เหี้ย
ร้อยนะสองร้อยนะตีตีสุดท้ายมั้งตีสุดท้ายสามคน โดนระเบิดกูน็อก
ดาวตัวหนึ่ง
พอไม่มีคนมายืนมองทำเหี้ยอะไรกันวะ โอเคขอบใจเพื่อน
แล้วไม่มีคนขอบคุณ
เกิดเยอะเลย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยจะไปอยู่นู้นได้ไงวะ